สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WinAA ครับ ผมวินและในคลิปวันนี้นะครับ ผมจะมานำเสนอ ดีไซน์หน้าต่างในรูปแบบต่างๆนะครับ บวกกับ Tip and Trick การพัฒนาหน้าต่างง่ายๆด้วยนะครับ ก็ถ้าใครพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ ซึ่งอย่างแรกที่ผมจะพามาดูนะครับ ก็คือเป็น Tip and Trick นะครับ วิธีการ ปรับแต่งหน้าต่างเราให้สวยมากขึ้นนะครับ ก็ถ้าบ้านเรานะครับ สร้างด้วยกระจกบล็อกเต็มนะครับ ผมแนะนำว่าให้ลองมาเปลี่ยนเป็นใช้เป็น glass pane นะครับ มันก็จะได้ดูมีมิติเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่ไม่ชอบเป็นสีใสๆนะครับ ก็สามารถใช้เป็นที่ย้อมสีมาได้นะครับ ซึ่งกระจกสีที่ย้อมมาแล้วนะครับ ที่ผมชอบสุดก็เป็นสีขาวนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถเพิ่มเป็นบันไดนะครับ กับหัวในลักษณะนี้เพื่อให้ดูมีมิติมากขึ้นนะครับ แล้วก็ เราก็ยังสามารถเพิ่มเป็นกระถางต้นไม้เล็กๆนะครับ ซึ่งเราไม่จำเป็นจะต้องทำเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็เติมไว้ที่ด้านล่างของหน้าต่างเรานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูเป็นดีไซน์การสร้างหน้าต่างง่ายๆกันเลยนะครับ ซึ่งดีไซน์แรกที่ผมจะพามาดูนะครับ ก็ใช้แค่ slab กับ trapdoor นะครับ อะไรก็ได้ แล้วก็บวกกับเป็นรั้วนะครับ วางในลักษณะนี้เลย ก็จะได้เป็นหน้าต่างดีไซน์แรกแล้วนะครับ ดีไซน์ถัดมานะครับ เราสร้างเหมือนกับอันแรกเลยครับ แต่แค่เราเพิ่มเป็นส่วนด้านล่างมานะครับ ซึ่งด้านล่างนี้นะครับ ผมก็วางเป็น บันไดกลับหัวนะครับ ในลักษณะนี้แล้วก็จิ้มให้ มันโค้งนะครับ ไปหาตรงกลาง ในลักษณะนี้นะครับ อันถัดมานะครับ อันนี้ผมลองใช้เป็น trapdoor นะครับ วางแทนเป็นพวกรั้วนะครับ และส่วนข้างบนกับข้างล่างนะครับ ก็สร้างตามนี้เลยนะครับ ใช้เป็นบันไดกลับหัวนะครับ slab 2อัน แล้วก็ด้านล่างก็วางเป็นกระถางต้นไม้นะครับ ส่วนอันถัดมานะครับ อันนี้ผมลองใช้เป็นใบไม้นะครับ เพื่อให้เหมือนกับเป็นพุ่มหญ้านะครับ แล้วเราก็เติมเป็นส่วนบนของหน้าต่างของเราเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือ trapdoor นะครับ slab trapdoor แล้วก็วางเป็นรั้วนะครับ และอันถัดมานะครับ อันนี้ก็ ข้างบนนะครับ เราก็วางเป็นบันไดนะครับ แล้วก็เอา บันไดทั้งสองฝั่งนะครับ ที่หาเข้าตรงกลางนะครับ แล้วก็เติมเป็น trapdoor ไปหน่อยนะครับ ข้างๆ เพื่อให้ดูไม่ เรียบเกินไปนะครับ แล้วก็ด้านล่างนี้ผมก็ประดับตกแต่งด้วยต้นไม้นะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ผมเน้นเป็น เป็นหน้าต่างขนาดเล็กนะครับ ก็ใช้เป็นเฉพาะ trapdoor เลยนะครับล้อมรอบหน้าต่างเอาไว้ แล้วก็ส่วนอันนี้ด้านล่างผมเติมเป็น lantern ไว้นะครับ ส่วนอันถัดมานะครับ อันนี้จะเป็นหน้าต่างที่ใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ โดยการสร้างนะครับ เราก็แค่เอาเป็นบันไดหันชนกันนะครับ ข้างบน แล้วก็เติมเป็น trapdoor นะครับ ในลักษณะนี้ แล้วในอันนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้ใช้เป็นแค่ รั้วนะครับ แต่ว่าผมยังใช้เป็นพวก wall นะครับ ให้ดูมีขนาดแตกต่างกันนะครับ แล้วส่วนด้านล่างแล้วก็ตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะครับ อันถัดมานะครับ แล้วก็อันถัดมานะครับ ซึ่งอันนี้ข้างบนกับข้างล่างสร้างเหมือนกันเลยนะครับ เราก็แค่เอาเป็นบันไดนะครับ วางไว้ตรงกลางทั้งสองอัน แล้วก็อันนี้ก็บันไดกลับหัวส่วนข้างบนก็เป็นบันไดปกตินะครับ ปรับตกแต่งด้วยรั้วนะครับ ในลักษณะนี้เลย ต่อมานะครับ อันนี้ผมจะมานำเสนอเป็นการสร้างหน้าต่างให้ดูเป็นวงกลมนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ได้เตรียมไว้2อันนะครับ ก็วงกลมอันแรกนะครับ สร้างจากสี่เหลี่ยมนะครับ โดยวิธีการสร้างนะครับ เราก็แค่เอาเป็นบันไดกลับหัวนะครับ หรือเรียกว่าเอาบันไดวางไว้ตรงขอบนะครับ ในลักษณะนี้แล้วเราก็เติมเป็น trapdoor ไปนะครับ เพราะว่าถ้าผมใช้เป็น slab นะครับ มันจะไม่สามารถวางข้างๆได้ แล้วก็ ตรงส่วนด้านหน้าหน้าต่างนะครับ เราสามารถตกแต่งเป็นกระถางต้นไม้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะสร้างเป็นที่ยื่นออกมาก็ได้นะครับ แล้ววงกลมอันถัดมานะครับ อันนี้ผมสร้างให้เป็นแนว วงรีนะครับ ไม่ได้เป็นวงกลม ก็สร้างโดยการใช้หลักๆนะครับ ก็คือใช้เป็น slab แล้วก็ใช้เป็น trapdoor นะครับ โดยวิธีการสร้างนะครับ เราก็วางเป็น slab นะครับ ไว้ ครึ่งขั้นบนส่วนอันนี้ก็เป็นครึ่งขั้นล่างนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆวางให้มันเป็นในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เติมเป็น trapdoor เพื่อไม่ให้ดูมีระยะที่ต่างกันมากเกินไปนะครับ และอันถัดมาที่ผมจะพามาดูนะครับ ก็คือเป็นการสร้างโดยใช้บล็อกรังผึ้งนะครับ ซึ่งอันนี้ผมสร้างให้เหมือนเป็นกระถางต้นไม้นะครับ แล้วก็มีเป็นพวกกระถางต้นไม้อะไรอยู่ข้างบนนะครับ ส่วนตรงหน้าต่างนะครับ อันนี้ผมวางเป็นบันไดกลับหัวนะครับสองฝั่งหันชนกัน แล้วก็วางเป็น trapdoor นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเป็นอันสุดท้ายเราเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมจะทำให้เหมือนเป็นหน้าต่างที่มีบานเปิดอยู่นะครับ โดยวิธีการสร้างนะครับ เราก็แค่วางเป็น trapdoor นะครับ ให้เรียงกันมาแถวหนึ่ง โดยอันนี้ เดี๋ยวผมจะมาสอนสร้างเลยนะครับ ก็ หยิบเป็น trapdoor ที่เราต้องการมานะครับ แล้วเราก็ค่อยๆต่อตัวขึ้นนะครับ ตามไซส์หน้าต่างของเราแล้วเราก็ เปิดขึ้นนะครับ แล้วส่วนฝั่งนี้นะครับ เราก็ ต้องหาบล็อกมาวางข้างๆนะครับ แล้วเราก็วางเป็น trapdoor ขึ้นไปนะครับ แล้วเราก็ทุบบล็อกทิ้งได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็ช่วยกด LIKE กด SHARE กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ